สวยคุ้มประหยัดน้ำมันเพิ่งเข้าใหม่ Altis 1.8 Hybrid Entry นะฮะป้ายแดงมาเกือบล้านนะ ตอนนี้ 500,000 กว่าบาทเองนะครับ ภายในสวยงามมากนี่ เบาะสีดำๆสะอาดสะอ้านตึงๆ แบบนี้ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนี่ครับ ตอนนี้ไมล์แค่ 70,000เนาะไมล์70,000 กับอีก 700 นะครับเขาเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับ ตอน 70,000 กับอีก 100 เพิ่งเข้าศูนย์มา 600 โลนี่เขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปอ่ะตอน 80,100 โคตรคุ้มนะครับ ใครอยากได้นะครับ Altis ประหยัดน้ำมันใน 22 โลลิตรนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาด้านหลังสะอาดสะอ้านมีแอร์หลังเป็น TNGA ช่วงล่าง double wishbone แบบนี้ ไฟท้าย LED light guide แบบนี้ ไฮบริดคันแรกที่เป็น Altis เข้ามาที่เพชรยนต์โคตรคุ้มผ่อน 9,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ได้สนใจดูให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่าน วันนี้นะครับห้ามพลาดเลยภูมิใจนำเสนอมากๆรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานลง trailer มาเมื่อวานนะครับ อีกหนึ่งคันนะที่สวยน่าใช้และไมล์หลักหมื่น ใครกำลังมองหา Altis นะครับ 1.8 Hybrid Entry นะครับเพชรยนต์มีนำเข้ามาจำหน่ายกับพี่ๆแล้วนะครับ คันนี้รถหน่วยงานมือเดียวนะสภาพดีมากนะแล้วไมล์แค่ 70,000 กิโลนะครับ ใครสนใจแบบไฮบริดนะผมแนะนำเครื่องเงียบๆนะครับขับสบายๆประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันประมาณ 20-22 โลลิตรประมาณเนี้ยได้นะครับประหยัดน้ำมันเนี่ยเทียบเท่าอีโคคาร์นะแต่คุณได้เก๋งกลาง ที่นั่งสบายมีแอร์หลังความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เนี่ยเครื่อง1,800นะครับเป็นเครื่อง1,800ตัวเดียวกับพวก CHR นะครับและเป็นระบบไฮบริดเดียวกับ CHR เลยนะแต่ว่าย่อขนาดมาเป็นเก๋งซีดาน คุณได้ปี 20 นะครับภายในเป็นเบาะสีดำแล้วนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สวยน่าใช้แบบนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะครับผ่อนเบาๆฟรีดาวน์นะครับผ่อนเบาๆประมาณสัก 9,000 กว่าบาทนะประมาณ 9,600 9,700 ประมาณนี้นะคุณได้รถไฮบริดแบบนี้ไปใช้งานต่อไมล์หลักหมื่นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะครับที่มาที่ไปชัดเจนนะต้องบอกงี้นะครับซื้อรถมือสองทีนะครับซื้อกับที่ไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์เนี่ยเปิดทำการมา 24 ปีแล้วนะครับคันรถแค่เกรด A เข้ามาบางทีนะครับผมคุยกับพี่ๆจัดซื้อนะครับเขาไปคัดมาเนี่ยวางเรียงกัน300นะเขาได้กลับมา 3 คัน 5 คัน 8 คันนะครับดังนั้นคุณสบายใจได้นะครับเรื่องของคุณภาพรถเพชรยนต์คันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A คำนี้ไม่เกินจริงนะครับเอ้ามาดูนะครับคันนี้ด้านหน้านะด้านหน้าไฟนะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะสำหรับตัวไฮบริดแบบนี้นะครับได้ปี 20 นะครับภายในเป็นสีดำแล้วเครื่อง 1,800 มีไฟ daylight ให้กระจังหน้านะครับโครเมียมแบบนี้ไฟตัดหมอกก็มีให้แล้วนะสำหรับตัว 1.8 นะครับอ่ะนี่สามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับมือเดียวปลดระวางร่องรอยนะครับมันก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแบบนี้นี่มีรอยถลอกบ้างนะเพราะว่า มันเพิ่งเข้านะครับเราถ่ายให้ดูแบบบริสุทธิ์ใจนะครับแบบนี้นี่นะครับ กระจกของเดิมของแท้ทุกบานนะครับคันนี้นะครับก็เป็นรถของ บริษัทนะรถนายนั่นแหละนะรถพวกผู้จัดการนะของบริษัท Unilever นะครับที่เขาเช่าใช้ไม่ใช่แบบเช่ารายวันนะครับเป็นแบบเช่าใช้แบบประจำนะครับรถพวกผู้บริหารอ่ะนี่โลโก้ไฮบริดอะไรต่างๆอยู่ครบๆนะครับยางนะครับได้ของ Dunlop ดิสเบรกมีให้แล้ว4ล้อนะครับเดี๋ยวเช็คปียางให้นะครับต่ำกว่าปี 20 21อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอ่ะคันนี้ ยางปี 22 โอเคสัปดาห์ที่ 36 ปี 22 นะครับของ Dunlop นะใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะครับกระจกพับข้างแบบไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับสามเหลี่ยมคมนะครับต้องบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะคันนี้อ่ะคุณได้รถไฮบริดนะครับได้เครื่อง 1,800 นี่ตัวไฮบริดนะไฟจะสวยกว่าตัว 1.6 อ่ะ 1.6 เป็น LED เนาะอันนี้ไฮบริดจะได้เป็นแบบ light guide แล้วนะเครื่อง 1,800 นะเครื่อง 1,800 แบบ light guide แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้ว2จุด นะครับไฮบริดเนี่ยโลโก้นะครับของ Toyota ก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้โลโก้ไฮบริดแบบนี้นะครับอยู่ครบต้องบอกเลยว่าไฮบริดของ Toyota มันน่าใช้นะเพราะอะไรมันมีมานานแล้วนะมันมีมาเป็น10ปีแล้วอะครับแล้วก็เรื่องของอะไหล่นะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองอะเหลือเยอะและที่สำคัญนะครับไฮบริดของ Toyota เนี่ยรับประกันแบตเตอรี่10ปีนะอันนี้วิ่งมายังไม่ถึง4ปีเลย3ปี4ปีประมาณนี้เอาตีไปเกือบ4ปีนะครับเท่ากับว่ามันจะรับประกันแบตเตอรี่ได้อีกประมาณ6ถึง7ปีนะครับคุณขับต่อคุ้มแน่นะครับอันนี้ต้องเล่าเท้าความนิดนึงที่บ้านผมก็มีไฮบริดของ Toyota นะครับขับอยู่คันนึงนะครับขับมาประมาณสัก8ปีอะนะครับแบตมันจะเริ่มเสื่อมนะครับเราไปเปลี่ยนแบตฟรีนะแม่ผมไปเคลมมาครับฟรีเลยนะครับไฮบริดของ Toyota เนี่ยนะครับก็ขับดีนะขับดีประหยัดน้ำมันแม่วิ่งมา 200,000 โลแล้วอะนะครับก็เปลี่ยนแบตไปทีนึงแล้วเราก็เปลี่ยนฟรีด้วยนะผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับ ไฮบริดของ Toyota นะประหยัดน้ำมันเยอะมัน ประหยัดน้ำมันเท่าอีโคคาร์ครับแต่ มันได้เก๋งกลางอะไรแบบนี้นะครับเอาไฟท้ายสวยๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายเดี๋ยวพาดูโครงสร้างหลักนะครับอันนี้เปียกนิดนึงนะครับจอดอยู่ข้างหลังนะครับอ่ะรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ล้างเลยซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์นะครับคมๆชัดๆด้านบนนะครับซีลซิลิโคนแบบนี้นะครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์รู้ระบายอากาศอยู่ครบๆนะครับเรียบๆแบบนี้นะครับนี่ไฟท้ายของแท้ของเดิมยี่ห้อไทยโคอิโตะต้องบอกเลยว่าเป็น Altis Hybrid อ่ะคันแรกเลยนะโฉมใหม่อ่ะนะครับถ้าเป็นโฉมเก่าอ่ะไม่มีไฮบริดนะครับโฉมปีเนี่ยโฉมหน้าเนี่ยไม่มีไฮบริดแต่จะมีเป็น CNG นะครับโฉมนี้ไม่มี CNG แต่มีไฮบริดนะครับแบบนี้กระจกของเดิมของแท้นี่สปอตเมนอาร์คมๆชัดๆนะครับด้านหลังคานหลังตรงๆแบบนี้รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่รถหน่วยงานของยูนิลีเวอร์นะครับรถนายนะครับที่เขาแบบ เช่าใช้อะครับ ด้านหลังนะครับล้อสำรองถอดไปนะครับถอดไปล้างทำความสะอาดดีเลยนะเราจะได้เห็นโครงสร้างของตัวรถนี่นะครับรับประกันไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่สวยเดิมกริบๆแบบนี้ครับเครื่องมือแม่แรงครบๆเดี๋ยวล้อสำรองใส่ให้ล้อสำรองอ่ะมันจะเป็นสเปคเดียวกับล้อจริงนะครับบางรุ่นนั้นยิ่งรุ่นหลังๆเนี่ยจะเป็นพวกชุดเครื่องมือปะยางอะไรแบบนี้นะแต่อันนี้คือได้ล้อแบบนี้นะครับไปใช้งานต่อนะสำหรับตัวล้อสำรองด้านข้างนะสันเล่มคมบอกเลยว่าสวยกริบนะครับอันนี้คือแรกรับนะครับเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างสังเกต นะผมกล้าพูดยังไม่ล้างนะคราบน้ำคราบน้ำฝนเนี่ยยังอยู่เลยนะครับรถยังไม่ล้างนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าสวยน่าใช้แน่นอนนะครับใครสนใจรถประหยัดน้ำมันนะครับรับประกันแบตอีก10ปีไม่ได้อีก10ปีรับ10ปีนะฮะก็รับประกันอีกเกือบ7ปีคุ้มแน่นอนนะทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ065-951-3374นี่ภายในและที่สำคัญนะคันนี้ลืมพูดไปนะครับตั้งแต่ต้นคลิปลืมพูดไปนี่ ตอนเนี้ยไมค์มัน 70,000 พอดี 70,000 กับอีก700ใช่ไหม แต่อันเนี้ยนะครับขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับอันนี้นะเขาบอกว่าให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปอ่ะ 80,000 กับอีก100เท่ากับว่าคันเนี้ย เพิ่งเข้าศูนย์มา600โล โคตรคุ้มนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่600โลนะครับ เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 70,100 ตอนนี้ 80,000 ตอนนี้ 70,600 นะครับต่อ 70,700 ขออภัยเพิ่งวิ่งมาได้600โลเองนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมีโหมดต่างๆที่ปรับหน้าจอ display นะครับแบบนี้นะตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับวิทยุตะกี้เรารู้อยู่แล้วเนาะเพลงดังนะครับปกตินะครับแอร์ปรับดิจิตอล auto นะอันนี้มันเหมือนกับตัว 1.6 อ่ะแต่เครื่องมาเป็น 1,800 แล้วได้ภายในสีดำ นะครับก็มีโหมดเพิ่มมานิดหน่อยนะสำหรับตรงนี้นะครับที่ปรับหน้าจอตรงเรือนไมล์เป็น EV อะไรแบบนี้นะครับด้านบนวัสดุบุนุ่ม มันคือ 1.6 อ่ะแต่เพิ่มมานี่เป็นเบรกนะครับ <coughs> เป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้เวลาเราเข้า P เนาะเราก็กดตรงนี้ได้เลยดูนะครับแล้วเป็น auto brake hold นะเวลาเราเข้าตัว D อะนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันหายเลยนะครับไม่ต้องมากดทีหลังนะมันหายไปเลยกุญแจแบบ Smart Entry แบบนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับเอาตรงนี้ก็มีโหมด EV นะครับมี Drive Mode ต่างๆให้กดเลือกได้เบาะข้างๆบอกเลยว่าแน่นๆนะครับแน่นๆแทบไม่เคยใช้เลยนะครับส่วนใหญ่พวกนี้ก็รถบริษัทนะรถพวกผู้จัดการใช้นะครับว่าวิ่งขับคนเดียวอะไรแบบนี้นะครับนี่เบาะแน่นๆนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเสา A เข่าคนขับความปลอดภัยโคตรดีนะครับอยากได้รถมือสองสักคันนะครับผมแนะนำเลยนะครับนี่เลยนะครับมาไฮบริด ราคามันขยับนิดหน่อยนะครับราคาขยับนิดหน่อยแต่คุณได้ปี20อ่ะภายในสีดำและสภาพโคตรดีเลยสวยนางฟ้ามากๆสภาพโคตรดีนะผมบอกงี้นะครับเห็นแล้วอยากนะครับเปลี่ยนรถให้แม่นะครับประมาณนี้อันนี้นะครับมีรองรับคาร์ซีทเด็กแล้วเบาะข้างหลังที่บอกไปนะมันเหมือนพวกเบาะแคมรี่แล้วได้ผิวสัมผัสนุ่มๆนะครับแบบ soft touch มองไปด้านหน้านะครับด้านหน้าสีดำหมดนะครับด้านบนพรมเพดานสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีร่องรอยยันไม่มีรอยเจิมเลยแอร์หลังมีให้นะตามสไตล์อัลติสโฉมใหม่แบบนี้นะครับมีแอร์หลังให้แล้วแล้วนี่นะครับนั่งนี้นะหูเข่าไม่ติดนะครับยืดได้นะครับด้านบนพรมเพดานนะครับผมเอาหัวนะหัวนะครับไม่ติดนะครับ headroom เหลือเยอะ legroom เหลือเยอะนั่งสบายนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับนั่งสบายมากด้านหลังมีแอร์แบ็กซ้ายขวา นะครับสวยน่าใช้นะใครอยากได้นะครับรถประหยัดน้ำมันไฮบริดนะครับฟังก์ชันมาตรฐานฟังก์ชัน basic มีให้แล้วนะครับประหยัดน้ำมัน 20-22 โลลิตรประมาณนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคามาซื้อนะครับแคมรี่อัลติสขออภัยอัลติสไฮบริดนะไม่ค่อยคุ้นนะต้องขออภัยเรียกผิดเรียกถูกนะครับ มันคันแรกเลยอะที่เข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับเช็ค โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันนะนี่หัวน็อตฝั่งนี้นะครับคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับบนล่างนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบๆนะหัวน็อตซอกประตูนะครับรถเข้าใหม่ความบริสุทธิ์ใจนะผมถ่ายให้พี่รับชมนะครับเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองสนใจอัลติสมือ2นะครับคัดให้นะครับดูแลให้แล้วนะครับ ด้วยประสบการณ์นะถ่ายอัลติสมาต้องมี 600-700 คันนะครับขายมานะแต่เกือบ300 คันประมาณ300 คันแล้วนะครับ ขายเดือนละ 20-30 คันนะครับสำหรับอัลติสนะขายมาเกือบ2ประมาณ2ปีนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนที่เพชรยนต์นี่รอยหนีบชุบบอร์ดสีอยู่ครบๆนะครับจุดนี้สำคัญนะครับไม่ดูไม่ได้นะเวลาเราไปเช็ครถมือ2และเดี๋ยวจะมี Apple Auction นะครับมาตรวจรถให้อีก274จุดซึ่งผมประเมินคร่าวๆนะคันเนี้ยถ้าเขามาตรวจยังไงก็5ดาวนะครับเพราะกระจกเดิมแท้รอบคันโครงสร้างอะแทบรอยมันนิดเดียวอะแค่เนี้ยนะครับสีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าเป็นรถมือ2เนาะนะครับสวยน่าใช้แบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้นะครับอย่าพลาดกันนะมาไวไปไวนะครับและเราคัดรถให้ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่นี่ให้ดูละเอียดนะรอยหนีบชุบบอร์ดสีนะครับข้อต่ออะไรต่างๆนะครับไฮบริดไปเลยก็ประหยัดน้ำมันดีนะครับแล้วคุณได้เครื่อง 1,800 นะครับและไฮบริดโตโยต้าเนี่ยอะไหล่ถ้าเป็นมือ2ก็เยอะมือ1ก็เยอะแต่คันนี้คุณไม่ต้องห่วง คุณวิ่งอีกสักผมว่าต้องมี4ปีอะนะครับแล้วคุณจะต้องไปเปลี่ยนแบตนะครับแบบรถแม่ผมนะมันก็ระบบเดียวกันนะครับไปเปลี่ยนแบตพอไปเปลี่ยนแบตปุ๊บก็ขับได้อีกประมาณ8ปีอะนะครับคุ้มนะคุ้มประหยัดน้ำมันนะแล้วคุณได้เก๋งกลางแบบเนี้ยไปใช้ความปลอดภัยดีๆแบบเนี้ยนะครับแล้วโตโยต้ามันไฮบริดอะมันอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับในโลกเลยต้องบอกอย่างนี้นะสำหรับโตโยต้านะครับที่เป็นระบบไฮบริดแล้วยิ่งประเทศไทยนะครับแผ่นเพลทเดิมนะครับประเทศไทยเนี่ย ไฮบริดที่ใช้เยอะที่สุดยังไงก็โตโยต้านะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะสนใจโทร 0659513374 นี่สตาร์ทรถอยู่นะแต่เสียงเงียบมากนะตะกี้ไปถ่ายภายในเนาะเลยสตาร์ทรถเสียงเงียบมากนะครับระบบไฮบริดนะเขานะครับต้องบอกเลยว่าเชื่อขนมกินได้นะระบบไฮบริดโตโยต้านี่เครื่องยนต์นะครับจะเป็นสันดาปนะครับ 1,800 นะผสมกับไฮบริดนะครับแบบนี้นะครับจะมีแบตเล็กอยู่นะครับ นี่ โครงสร้างด้านหน้านะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะซ้ายขวานะคานหน้าตรงนี้ไม่มีรอยแกะหัวน็อตตรงเนี้ย ถ้าเป็นปี19กับ20จะเป็นสีนี้ถ้าเป็นปี21 22ขึ้นไปอาจจะเป็นสีดำนะอันนี้ก็เดิมๆนะไฟหน้าไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีเลยหูฝากระโปรงไม่มีรอยแกะใดๆนะครับ ซอกต่างๆนะครับรูระบายอากาศในตาปั๊มโตโยต้าของเดิมของแท้นะครับอยู่ครบๆนะคำเตือน 5.1 2 3 4 5 แต่จะมีเพิ่มมาของไฮบริดเพิ่มมาอีก1นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเพิ่มมาอีก1เอานี่ด้านบนนะครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆซิลิโคนฝั่งนี้เรียบๆนะครับไม่มีรอยชนไม่มีรอยยิงใหม่รูระบายอากาศตรงนี้อยู่ครบๆแบบนี้นะครับสวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับป้ายแดงออกมาเกือบล้านนะ 900,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ 579,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับ Camry Altis Hybrid นะจะ Camry ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าต้องบอกงี้นะครับ มันเข้ามาคันแรกเลยนะครับ แล้วก็ยังรับประกันแบตเตอรี่นะครับ ก็ถึงปี 30 นะครับ ถึงปี 30 นะกลางปี 30 นู่นเลยนะครับ คุณเอาไปใช้งานต่อก็อีก 7 ปีนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ สนใจนะครับ Altis Hybrid แบบนี้นะครับ 1.8 Entry Hybrid นะครับ 579,000 นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาท สนใจนะครับ รีบโทร 0659513374 Line ID PEK152 นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนนะสำหรับไฮบริดคันนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ